คนที่เป็นเปลือกจะต้องป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในต้นไม้ให้ได้ นี่ สิ่งแปลกปลอม ตอนนี้ใครเป็นสิ่งแปลกปลอมดี
อีคลาส
<laughs>
อีคลาสทำไงก็ได้ให้เข้าในนี้ให้ได้ได้ไหมครับอ่า
อ่าเราจะสาธิตการ
ทำงานก่อน
การทำงานของระบบของต้นไม้ก่อน รากดูดน้ำทำงานของต้นไม้จะได้กี่รอบ ก่อนที่มันจะโดน แมลงหรืออะไรทำให้ตัวต้นไม้นี้ตาย ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก สิบคมโอดได้ไหม ใหญ่มาก อ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังแก่นไม้ แก่นไม้พร้อมยัง แก่นไม้ไม่รู้เรื่อง แก่นไม้พร้อมยัง รากไม้พร้อมยัง พร้อม เตรียมตัว ตอนนี้อุปสรรคเรามีสอง อุปสรรคเรามีสอง อ่ะสองสองอย่างอย่างที่หนึ่งตัวอะไรลูก
ทาก
อ่ะด้วงสองตัวแล้วกันด้วงเล็กด้วงใหญ่ <laughs> ด้วงด้วง M ทั้งสอง เอ็ม อี สามกับ เอ็ม อี คลาส เออโอเค เราจะทดลองพร้อม รากพร้อม รากพร้อมไหมครับ รากพร้อมไหมครับ ด้วงยังไม่ได้เลยโอเค อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้รู้สึกว่าต้นไม้เหมือนจะตายนะครับไม่มีการทำงานของต้นไม้เลย อ่ะโอเคครับโอเค
ทุกส่วนของอ่าไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบไม้หรือน้ำนั้นอ่าทุกส่วนนั้นมีความสำคัญของมันเองขึ้นอ่าก็เปรียบเสมือนคนเราครับ ทุกคนนั้นมีส่วนที่สำคัญ อาจจะเป็นส่วนเล็กส่วนน้อย หรือเป็นส่วนใหญ่ แต่ยังไงทุกคนก็สำคัญครับ
อย่างเมื่อกี้เนี่ยรากไม่ทำงาน ทางทาง ตรงกลางเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลำเลียงสารอาหารได้ อันนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นข้อบกพร่องของของแต่ละส่วนนะครับ ถ้าหากใครคนเดียวถ้าหากเราทำงานนะครับ คนใดคนหนึ่งก็ทำงาน อีกคนหนึ่งก็ทำงานร่วมกันทำงาน อาจจะทำให้ ผลผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ การการ ต้นไม้ก็จะเจริญงอกงอกงามได้เต็มที่ เช่นเช่นเดียวกันองค์กรของเราเนี่ยถ้าหากใคร บกพร่องตรงตรงใด ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก็เหมือนที่น้องสุไลมานนะครับได้สรุปไปว่า คือทุกส่วนเนี่ยมีมีส่วนสำคัญนะครับบางขอสรุปไว้กับสุภาษิตอาหรับนะครับบทหนึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าคือ ประชาชาติอิสลามครับมีคนดูแลอยู่ อยู่คนหนึ่งใช่ไหมครับกับมีหมาป่ากับมีหมาป่าหนึ่งตัวเนี่ยก็มันถือว่าอันตรายพอแล้วใช่ไหมครับน้องลองนึกดูนะครับมีมีฝูงฝูงแกะหนึ่งฝูงใช่ไหมครับแล้วก็มีคนดูแลเนี่ยปกป้องอยู่หนึ่งคนแต่มีหมาป่าหนึ่งมีหมาป่าหนึ่งตัวเนี่ยมันก็ก็อันตรายใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าคนที่ดูแลฝูงแกะเนี่ยกลับเป็นหมาป่าเสียเอง ประชาชาติมุสลิมนะครับมีคนส่วนหนึ่งเนี่ยปกป้องทำงานกับมีศัตรูเนี่ยที่คอยจ้องทำลายเนี่ยก็ถือว่าอันตรายมากพอแล้ว แต่จะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเราเนี่ยที่เป็นอุมมะที่เป็นคนได้รับอามานะห์เนี่ยมาทำลายศาสนาของเราเสียเองนะครับอันนี้ก็บทเรียนที่ที่ยิ่งใหญ่ที่เราได้จาก กิจกรรมต้นไม้ครับ
ก็ไม่ไม่อยากยาวนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่น้องบอกมันก็เห็นภาพแต่แค่ให้มองว่าสิ่งที่เราฟังอยู่บ่อยๆในในในสังคมมุสลิมเราในเรื่องของเรือนร่างเดียวกันเนี่ยนะ และสุดท้ายเรื่องของ ประชาชาติเนี่ยทุกคนมันมีหน้าที่ทุกคนมันมีฮิกมะที่อัลลอฮ์ทรงสร้างในแต่ละหน้าที่แต่ละคนเนี่ยคนนี้คนจนคนนี้คนรวยถามว่าถ้าเกิดในสังคมเนี่ยมันมีแต่คนจนไม่มีคนรวยแล้วคนจนจะทำงานให้ใคร แล้วถ้าเกิดมีคนรวยแล้วไม่มีคนจนแล้วคนรวยจะให้ใครจะทำงานให้คนรวย มันเหมือนทุกคนมันมีหน้าที่จงภาคภูมิใจในส่วนที่ตัวเองเป็นแม้จะเป็นแค่ก้อนหินมันเหมือนมีฮะดิษ ลุกมันจำได้ไหมฮะดิษที่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้บางลุกมันพูดอีกทีนึงแต่ว่า สำหรับบางที่อยากจะสรุปในเรื่องของ เราหน้าที่เราจงให้เกียรติ ให้เกียรติหน้าที่ของเรา ว่าเราอัลลอฮ์ทรงทรงประทับความสามารถของเราด้วยด้วยขอบเขตที่เราพอทำได้เราก็อย่าละเมิดคนอื่นแล้วอย่าให้คนอื่นมาละเมิดเราด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งเราอย่าดูถูกตัวเองอันดับแรก สองคืออย่าดูถูกคนอื่น เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังเฉือนเรากำลังทำเนี่ยคือเหมือนกับแผลของเราเรือนร่างของเราเองกำลังถูกชำแหละด้วยสิ่งที่เราเป็นคนที่ตัดตัดเรือนร่างของเราไปเองเพราะฉะนั้นเรือนร่างกันนี่คือสำคัญมากในสังคมพวกเรานะ เราจะถูกเหมือนกับที่บางอายะพูดเราหมาป่ามันจะขย้ำได้ก็ต่อเมื่อเรานี้อ่อนแอเราก็ไม่มีไม่มีพลังเมื่อกี้มันอยู่ unity เนี่ย harmony ความความความผึ่งแผ่นมันเป็นเรื่องสำคัญสามัคคีเป็นเรื่องสำคัญ
ครับก็ มุสลิมเป็นพี่น้องกันนะเราเคยท่องมาเปรียบประดุจเรือนร่างเดียวกันหากส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บปวดส่วนอื่นก็เจ็บปวดด้วย นี่นะครับทุกคนอาจจะเคยผ่านค่ายมาแล้วก็เคยได้ยินท่อนนี้มานะครับก็เป็นการสรุปปิดท้ายเรื่องของกิจกรรมตัวนี้นะครับแล้วก็มุสลิมมามุสลิมกัลบุญญานะครับก็เอากรรมกรนะครับมุสลิมกับมุสลิมด้วยกันทั้งหมดนะครับเปรียบเสมือนกับอาคารอาคารหนึ่งนะครับ ทุกคนเนี่ยตามหน้าทำตามหน้าที่ของตัวเอง บางคนอาจจะเป็นก้อนอิฐบางคนอาจจะเป็นเสาบางคนอาจจะเป็นคานไม้บางคนอาจจะเป็นหลังคาบางคนอาจจะเป็นเพดานแต่ทั้งหมดเนี่ยมันกลายเป็นตึก ตึกหนึ่งที่สามารถให้ประโยชน์ให้กับคนอื่นเป็นที่พักพิงเป็นที่พักอาศัยกับคนอื่นได้นะครับอันนี้เป็นตัวสรุปจากกิจกรรมเรื่องของการ ทำงานของต้นไม้นะครับ
จงจงภาคภูมิใจถ้าเกิดวันหนึ่งเราจะเกิดกลายเป็นอิฐก้อนหนึ่งที่อยู่ในห้องน้ำ สมมติว่าห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำที่ชาติอื่นเราเป็นแค่ส่วนของแค่แค่แค่ก้อนอิฐก้อนหนึ่งเราก็จงภาคภูมิใจเพราะเราได้ทำหน้าที่เราจะตอบอัลเลาะห์ได้อย่างเต็มที่ว่าหน้าที่ของเราผมได้ทำได้ได้อย่างเรียบร้อยได้อย่างปราณีตที่สุดแล้ว
พอยิ่งพูดแล้วมันก็ยิ่งออกมาใช่ไหมครับสรุปสั้นๆนะครับ ก็เมื่อกี้กิจกรรมต้นไม้ใช่ไหมครับอยากจะให้น้องเนี่ยเป็นดั่งต้นไม้ที่แม้ว่าใครก็ตามขว้างปาน้องเนี่ยน้องก็ยังให้ผลกับพวกเขานะครับต้นไม้เนี่ยให้ร่มเงาแก่ผู้เดินทางมีแต่ประโยชน์นะครับให้ ทุกอย่างนะครับให้ออกซิเจนกับพวกเราใช่ไหมครับตอนตอนกลางวันเนี่ยเราไปนอนใต้ต้นไม้เราก็จะรู้สึกสดชื่นแม้ว่าผู้คนเนี่ย ทำร้ายต้นไม้นะครับขว้างปาไปเนี่ยต้นไม้ก็ยังหล่นผลให้เขาได้รับประทานนะครับก็อยากจะให้เป็นดั่งต้นไม้นะครับ
ใครเป็นผู้สร้างฟ้า สว่างเจิดจ้า